สวัสดีครับผู้ชม มาดูบรรยากาศรถคันนี้ครับที่ผมขี่จากอำเภอเวียงสาที่จะเข้าไปหาช่างในเมืองคุณผู้ชมมาดูครับโอกาสนี้หาดูยากครับ เพราะว่าเรา เข้าเกียร์ดีแล้วเหยียบก็ประมาณนี้แหละครับ40 ไมล์ต่อชั่วโมงครับ มาดูด้านขวามือคุณผู้ชมก็จะมี สีส้มๆขึ้นครับ นะครับไฟสัญญาณสีส้มๆขึ้นแล้วก็มาดู ด้านขวามือที่รอบเครื่องนะครับคุณผู้ชม ก็จะมีสีเขียวขึ้นครับแต่ว่า เราเหยียบปุ๊บมันไม่ขึ้นครับคุณผู้ชม ก็ 40 ไมล์ต่อชั่วโมงครับได้แค่นี้แหละครับแต่ก็ พอไปได้ครับ แบบนี้มันก็ไม่ถึงกับคานครับแต่ขี่ได้ครับแต่เครื่องไม่ดับครับ เดี๋ยวเราไปดูอาการครับว่าเป็นอย่างไรครับเพราะตอนนี้ ทางก็ มีตรงหน่อยครับ <laughs> ทางตรงเราก็สามารถถ่ายทำได้ครับ โอ้โหกว่าจะถ่ายทำได้ครับคุณผู้ชม ยากมากครับ มือเดียวครับมาคนเดียวครับตอนนี้ครับ เรา เข้ามาทางนี้ครับ แถวบ้าน นาเหลืองเมืองฮางครับแถวนี้ตอนนี้ก็อยู่แถวบ้านน้ำลัดครับบ้านน้ำลัดเราวิ่งเส้นเล็กนี่ครับ ถ้าเกิดเราวิ่งเส้นใหญ่เนี่ยโอ้โหลำบากมากคุณผู้ชมรถเยอะครับแต่พอดีว่าเราเข้าเส้นเล็กนี่ก็รถไม่เยอะเท่าไหร่ครับเป็นถนน รบชนะครับเรา ชนบทนะครับ ถนนอบจเนี่ยแหละครับ ก็เลยรถวิ่ง ความช้าแบบนี้ได้ครับ เดี๋ยวเราจะถึงช่างแล้วครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาบอกคุณผู้ชมว่าอาการแบบนี้เป็นอย่างไรนะครับเราจะมาต่อคลิปให้คุณผู้ชมเผื่อคุณผู้ชมมีอาการแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจครับสามารถขี่ได้ครับสัญญาณ ขวามือนะครับมันเป็นคล้ายๆแบบเป็นรูปเครื่องนะครับ แล้วซ้ายมือของผู้ชมที่กระพริบกระพริบสีเขียวนั่นมันอยู่ในของ ไมล์รอบเครื่องครับแต่รถขี่ได้ครับ40 ไมล์ได้แค่นั้นครับ40 ไมล์ต่อชั่วโมง ผมคงจะปิดคลิปไปตรงนี้เพราะโค้งเยอะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ซ่อมเสร็จแล้วเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าวันนี้ก็คงจะ ดีไม่ดีก็คงจะ ประมาณเกือบทั้งวันแล้วครับให้สร้างช่องมาครับ นะครับผู้ชมเพราะว่า รถมีหลายคันคันในอู่นะครับไม่มีของเราคนเดียวครับ เราก็คงจะ มาต่อคลิปกันนู่นครับรถโค้งเยอะครับลำบากครับ ไว้เท่านี้ก่อนครับ ตอนนี้เราจะถึงที่ช่างแล้วครับคุณผู้ชม คงด้านหน้าครับเพราะว่า ถ้ารถอากาศอย่างนี้ก็ต้อง ปิดแอร์ครับเพราะว่าถ้าเปิดแอร์กำลังรถจะไม่พอครับปิดแอร์อย่างเดียวครับ เดี๋ยวเราจะไป หาช่างแล้วครับ เรามาต่อคลิปกันเลยครับคุณผู้ชม <laughs> เราจะไปเอารถกันครับ ตอนนี้เราจะไปเอา รถที่เราซ่อมครับ ขับมายังไม่ถึงในเมืองครับคุณผู้ชม แล้วก็ <laughs> ไปซ่อมที่นู้นนะครับแถวบ้านท่าน้ำครับ บ้านท่าน้ำก็อยู่อำเภอเมืองเหมือนกันครับ ตอนนี้เราก็มา เอาจักรยานแบบนี้ครับคุณผู้ชม นี่ครับ เราปั่นจักรยานไปเอารถเก๋งครับที่เราซ่อมอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า อาการเขา เป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้เราก็ไปชมบรรยากาศครับ ตอนนี้เราขึ้นสะพาน